สองอาจารย์ประนมตั้งย่อมือขึ้นเหนือเกศ10 นิ้วยกใส่เก้าลงเทียมเท่าทานทวี ผิดตกเติมซอยสี่ขันดีสัวอย่ามัวหยันฝากประพันธ์ลอยสวงทรงขามาผู้ว่าองค์ ที่ยอมเสียสละน้ำพระไทยเย็นบ่เหม็นเบื่อ โอดก่อนเด้อ โอดสากินก่อนเกลือแม่นสีเข้มไม่คอยแหนแสนสีเปรี้ยวให้คอยอม ฟันบ่เต็มอวดล้นเอาอ้อยเอ็นเข้ามาอกเอาซาสงลงโคบไปลองคอบ่พาแทน บ่ห่วงแหนบ่ลืมหนาฟังเสียงจ่าต้องว่าแมน ลำทำนองขอนแก่ ฝูงแฟนแฟนเคยอ้อมเอาอุ้มให้ซุ่มสวง โลกจังกวงต่อกวงแต่ดวงศาสตร์สิ้นนาสา วาสนาสินำทางบ่ห่างไกลนอไหลเวน ยายกันหาเป็นหมายผัวตายหนีจาก พา ฝากลูกหลานไว้ให้อดทนเลี้ยงจนใหญ่สูง แรงและเศร้าเว้าคอยสอนเอาบ่ได้เข่งเข่งเสียงด่ากันให้คนหู โอ้ยลูกหลานก็มาอยู่นำกันหลายผู้หลายคน อัน คนใหญ่หมู่นี่กะบักจานจานกะจานขี้ข้านดอกว่าไปซ้ายเวียกงานก็บ่เฮ็ดซื้อลือซื้อบื้อเท่าซ่าแม่อยู่นี่ละ ผู้รองลงมานี่กะมานพ อันนี้กะขวัญชัย ต่อไปกะต้อมนั่นกะบ้าวแก่คือกันนั่นน่ะกะได ต่อไปกะแต่งไทย อีกคนปลายไทยหมู่นั่นก็คือใบมอน แต่มื้อนี้ก็สงสัยอยู่ดอกมื้อนี้ก็ส่งเห็นแต่งโตผิดปกติสิพากันไปไสล่ะลูก
แม่
ไม่หยัง
มื้อนี้หมูจันกินข้าวอิ่มแล้วนี่หมูจันสิไปหาเหตุการณ์เหตุงานนี่นี่แม่
ไปเฮ็ดงานทางใด
ผู้ละไปเบิ่งท้องไห้ท้องนาผู้ละเนาะแต่งไทยเนาะ
เออคืออยู่
ครับแม่ครับมานพก็ว่าสิออกไปว่าอันออกไปหาทงหาหน้าน้ำนองเสียนี่ครับแม่ ออกไปเล่นทงเล่นหน้าน้ำนองเสียนี่ครับแม่
โอ้ย มานพก็ได้จะเป็นสมชื่อว่าเป็นบ่าวแกจะเป็นสมชื่อว่าเป็นผู้บ่าวโลกส่วนตัวสูงคักเนาะ ออกไปทงกับว่ามีแนวเฮ็ดดอกเสียเวลาหาถ่ายคลิปลงเพจลงเลี้ยวพุ่น
อันให้ใบหมอนไปนั่งแน่
เศร้าเศร้า
นางเอกบ่อยู่
สิมา เฮ็ดหยัง
นางเอกบ่อยู่
อยู่บ้านอยู่เป็นหมู่อีแม่นั่นน่ะอ้ายสิไปหาผู้บ่าว
แต่มันก็บ่ไปเป็นนางเอกให้เพิ่นแน่เดี๋ยวนี้
เบิ่งอยู่บ้านนั่นล่ะอยู่แม่ล่ะแล้วเฒ่าแล้วบ่ต้องไปน้ำหมู่อ้ายดอก
เออกูว่าได้เฒ่าแล้วกูสิเฒ่าอีกอยู่
โอ้ย
บักลา แม่เป้าเขาจบกันบ่ เอ้ย
ขวัญเอ้ย จังไหน ขวัญเอ้ย แม่ว่าน่ะนะ เดี๋ยวนี้น่ะไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืนนอนวันสั้นขาอยู่เฮือนแม่สมปอง ไปทุกมื้อทุกมื้อเพิ่นสิเปิดสินายเอาได้ลูกเศร้าไปซะอยู่นำกันเนี่ยคือบ่บอกว่าเตือนกันแน่
โอ้ยแม่เอ้ยมันไปมันกับบ่มีบทลูกดอกหันไปโลด มันว่าเสียหายดอกลูกเจ้าหนน่ะมันเป็นกระเทย
แม่ เบื่อนายกับซ้ำเพิ่นเหลว ขวัญชัยบ่ได้ไปนอนกับแม่สมปองเด้อ
เออน่ะ
ขวัญชัยไปนอนกับผู้บ่าวพุ่นแม่
เฮ้ย น้องหลาเอ้ยฟังอ้ายเด้อฟังอ้าย หยุดซะหยุดซะเป็นกระเทยซะอ้ายว่าน่ะ
เอา
อยากอายบ้านอายเมืองเพิ่น
บุ๋ย เศร้าเป็นกระเทยพะนะ
ตัวบ่อายบ้านอายเมืองตัวก็ย่านอีแม่ก็พวกอายเนี่ยอายคนเนี่ยเป็นหยังโดนี่เป็นกระเทยน่ะ
เดี๋ยวหยุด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 
เป็นหยัง
เป็นกระเทยเขาพากันม่วนแตกโคบโคบเป็นบุญเป็นงานบ้านใดก็ได้เนาะเอ้ยแตงเนาะ
เอ้ย
เห็นบ่นี่จักหน้อยเนี่ยหมอลำก็สิเต้ยหน้าห้านหมอลำเนี่ยเขาก็สิลุกขึ้นฟ้อนลุกขึ้นยาว บ้านใดบ่มีกระเทยชีวะเชยเชยประทันหมู่นะคะนะคะนะคะ
เอาบอกอยู่นี่ บอกอยู่นี่มึงบ่เศร้าอีหลีมันบ่
บ่แล้วฉันถามนะทอ
ถามหยัง
ยาเข็มละหมื่น
เออ
หรือยากินซ่องละหมื่นนี่ขายบ่คะกินแล้วให้เศร้าเป็นกระเทยนั่นน่ะ แต่ว่า
แต่ว่ามา
มันมีขายฉันก็บ่กินดอกฉันบ่อยากเศร้าเป็นกระเทย
โอ้ยบักหามเอ้ย บักปอบกูบอกดีก็ดีแล้วกูบอกเศร้าเป็นกระเทยก็บอกแล้วมึงก็ยังบ่เฮ็ดตามกูอยู่แม่นบ่แม่ เฮ้ยเอาสิแล้วแต่มึงสิไปทางใดเถอะมื้อนี้ไปไกลๆมุตูมุตู3-4คนนี่สิไปให้ไกล ลงไห้ลงหน้าผู้ใด เอาน้ำมึงบ่ได้ดอกแม่นอนมึงบ่ได้ไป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 เฮาก็ได้
บอกหยังก็บ่เอาจากยาง
อ่างแปลว่าคา ลุงจิวัดน้อยสิงมากราบท่านกราบนมัสการท่านนักปราชญ์เจ้าผู้เฒ่าหนุ่มเน้น เคยเห็นแต่พอแต่เข้าพออินตาสอนเป็นบทก่อนและทำนองบาทอีสานหมอลำปืน
เอ้าหลังจากซ้อมแล้วเฮาสิมาเบิ่งทางแม่ครัวคนงามเพิ่นเฮ็ดหยังกิน เฮ็ดหยังกินคุณ แม่คะ
อ้อมหมูค่ะคุณแม่
โอ้อ่อมหมูค่ะป๊าด
ใส่กะหล่ำ ใส่ผักกาดใส่กะหล่ำค่ะ
หลังจากเมื่อคืนนี้เฮ็ด ส้มแกงส้มกุ้งเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ
ค่ะแกงส้มกุ้ง
อันนี้อ่อมหมู
อ้อมหมูกะหล่ำค่ะ
ใส่ผักกะหล่ำอันนี้ได้สั่นเนี่ย โอ้อันนี้ ทอดไก่ ปะโถ บัดนี้มาทางพี่บัดนี้
คุณลูกสาวไป
อันนี้ก็ต้มบะเขียไปห้องรองแข็งแรง อาหารหลายอย่างหลายแนว ตำบักหุ่งบักหอยบ่อึดบ่อยาก แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดกินนี่ บักหุ่งมีไว้แล้ว
กับข้าวเที่ยงค่ะ ต้มจืด
จ้า งวกมาทางคนงามทางพี้ พากันฟักหมู
ต้มจืดค่ะ
โอ้ ฟักหมูสิต้มจืด โอ้ ปาด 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 อาหารการกิน แผนกแม่ครัวเฮานี่ต้องเตรียมพร้อมเพื่อทีมงานของเฮา โอ้ อันนี้หมาก คันแม่นเว้าตามบ้านเฮาหมากผักไส้ <laughs> หมากผักไส้ใหญ่
<laughs> ต้มจืดค่ะ
หมากผักไส้ใหญ่ หมากมะระ เฮ็ดต้มจืด แม่ครัวเฮาเฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บ หมอลำมีแต่ผู้ไข้ขึ้นไข้ขึ้นบาดทีนี้ ว่าแม่ครัวเฮาเฮ็ดอาหารแซ่บ
มีอยู่สองอย่าง มีอยู่สองรสชาติ
ว่า
มีรสแซ่บกับรสบ่แซ่บ
เออ ก็จักว่าเจ้าไข้ขึ้นไข้ขึ้นนั่นล่ะ
กินข้าวบ่ค่อยแซ่บ
เออ ส่วนมากสิมีแต่รสแซ่บแหม
ส่วนมากกินเข้าไปแล้วอิ่มบ่เป็น กินข้าวบ่แซ่บ
เออ ต่อให้แน่ เที่ยวตัวท่านโดนก็มาเตะตั้งแต่ปักเดียว ก็เตะตัวเนาะ เพราะว่ามันบ่มีแนวก่อไว้แหม ส่วนน้อยๆก็หลุดแหม
เพิ่นขอโดนไม่ได้ติดมายางขอดูกระมู
ปลั๊กไฟก็มีเด้ บ่อึดบ่อยาก
บ่อึด บ่พากันเฮ็ด อันบ่อึดอันใดก็ได้ แต่มันบ่มีผู้เฮ็ด
บ่อึด อยู่ร้านค้าเขาขาย
แม่น แต่เบิกเงินยาก <laughs> ใส่คำนี้ดีๆ เฮ็ดหยังแม่ป้า สิไปหยังเนี่ย
ป้ามาหาครัวไม่อยากได้กิน เริ่มหิว แม่หิว
หิวหรือสแมั
แม่เสียใจนะแกไม่ได้กินจ้า ไม่ได้กินทันดอก ไม่ได้กินทันดอก
กินเจ้า เจ้ากินมันน่ะ
ความม่วนความซื่นอยู่กับซุมหมอลำนี่ล่ะพี่น้อง กิน
สแมักับหยังล่ะบ่
<laughs>
ลูกแต่สาวแต่ก่อนลูก
หมูมีแหม่อยู่ละ
สาวแต่ก่อนลูกหมดเลยค่ะ
อ่ะ เจ็ด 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 สิรอแต่กิน รอติดตามตอนต่อไปพี่น้อง นี่กำลังซ้อม ใกล้มื้อ ใกล้มื้อแล้วล่ะ พี่น้องเขาก็ถามมาอยู่ว่าเปิดวงมื้อใด ใกล้แล้ว จ่อเข้ามาแล้ว จ่อเข้ามาแล้ว อ่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ ขอบคุณความฮักความแพงที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน สุดท้ายปลายมือ ให้มีความสุขสุขผู้สุขคนเด้อ สวัสดีค่ะ